การชิงเก้าอี้ประมุขสภาสูงหรือตำแหน่งประธานวุฒิสภาและรองประธานวุฒิสภาอีกสองคน กลุ่มสวสีน้ำเงินส่งชิงทุกตำแหน่งและมีคู่แข่งทุกตำแหน่งด้วยเช่นกัน แต่สุดท้ายก็นับว่าชนะแบบขาดลอยด้วยคะแนนที่ท่วมท้น โดยตำแหน่งประธานวุฒิสภานายมงคลสุรสัจจะชิงกับรองศาสตราจารย์นันทนานันทวโรภาสและนายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระ ส่วนรองคนที่หนึ่งบิ๊กเกรียงพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ชิงกับคู่แข่งอีกสามคน คือนายแลดิลกวิทยรัตน์นายนพดลอินนาและนายปฏิมาจีรแพทย์ ขณะที่รองประธานวุฒิสภาคนที่สองนายบุญส่งน้อยโสพลมีคู่ชิงสามคนเช่นกัน คือนางอังคณานิลภัยจิตนายพงศักดิ์เกิดวงบัณฑิตและนายปฏิมาจิรแพทย์
ท่านสมาชิกเตรียมบัตรในช่อง
ซึ่งจากการแบ่งข้อมูลกลุ่มสววุฒิสภาชุดนี้จำนวน สองร้อย คนพบว่ามีกลุ่มสายตรงบ้านใหญ่บุรีรัมย์หรือกลุ่มสวสีน้ำเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน กลุ่มสวพันใหม่ที่มีสวสีส้มและกลุ่มสวอิสระมารวมตัวกันราวๆ สิบห้า คนขณะที่กลุ่มสวอิสระสายนักปกครองอดีตคนทำงานในกระทรวงมหาดไทยและบิ๊กข้าราชการรวมถึงสายบ้านป่ารอยต่อมีประมาณ สามสิบ คนและกลุ่มลิสแบนสีขาวซึ่งเป็นสวสีแดงมีอยู่ประมาณ ห้า คน ซึ่งตรวจสอบเช็คได้จากเสียงโหวตในวันนี้ หากถอดรหัสจากมติการเลือกประธานวุฒิสภานายมงคลสุระสัจจะสวกลุ่มสีน้ำเงินได้เสียงโหวต หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คะแนนได้เพิ่มจากที่มีอยู่จำนวน เก้า คนคาดว่ามาจากกลุ่มสวสามัคคีซึ่งมีสวอิสระอยู่หลายกล้วนเปิดดีลแลกคะแนนกันส่วนรองศาสตราจารย์นันทนานันทวโรภาสสวพันใหม่ได้ สิบเก้า คะแนนซึ่งมีเสียงสวในกลุ่มสามัคคีส่วนหนึ่งมาร่วมโหวตให้และส่วนหนึ่งยังโหวตหนุนให้นายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระสวกลุ่มลิสแบนขาวได้ สิบสาม คะแนนทั้งนี้มีบัตรเสีย ห้า คะแนนและงดออกเสียง สี่ คะแนน ส่วนคะแนนโหวตรองประธานคนที่หนึ่งสรุปว่าพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์สวสีน้ำเงินได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนลดหลั่นจากประธานวุฒิสภาส่วนนายแลดิลกวิทยรัตน์สวพันใหม่ได้ สิบห้า คะแนนต่างจากคะแนนของรองศาสตราจารย์นันทนาเพียง สี่ คะแนนขณะที่นายนพดลอินนาตัวแทนจากสวสามัคคีลงชิงชัยเก้าอี้นี้ได้ไป ยี่สิบเจ็ด คะแนนจากข้อมูลที่มีอยู่ว่ากลุ่มนี้มีสวสามสิบ คนขณะที่นายปฏิมาได้ ห้า คะแนน สำหรับภารกิจของวุฒิสภาชุดปัจจุบันนี้ที่รออยู่เป็นโจทย์ใหญ่คือการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมถึงพิจารณากฎหมายบางฉบับของสภาผู้แทนราษฎรที่วุฒิสภาชุดก่อนมีมติให้ตั้งกรรมาธิการร่วมกันรวมถึงการพิจารณาให้ความเห็นชอบผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระแทนตำแหน่งที่ว่างซึ่งการประชุมนัดแรกคาดว่าจะมีขึ้นในวันอังคารที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้ โดยจะมีการแก้ไขข้อบังคับการประชุมเกี่ยวกับการจัดสรรตำแหน่งกรรมาธิการใหม่ให้สอดคล้องกับภารกิจและจำนวนสวสองร้อยคนที่มาจากยี่สิบกลุ่มสาขาอาชีพ
พ้น ท่านแล้ว เรา
ยานีไว้ครูไทยพีบีเอส
หารือ
รายงาน
เพื่อให้ความเห็น